สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายทองก็เข้าครัวทำกับข้าวอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาเบิงมาลุ้นกันว่ายายทองจะ เฮ็ดอีหยังกินข้าวแกงหยัง มาเบิงพี่น้องมาเบิง มาชม เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดเผาะจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้ะพี่น้องเนี่ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะใส่เห็ดขอกไข่ใส่เห็ดไข่น้ำนี่พี่น้อง ใส่เห็ดไข่เห็ดเผาะ เห็ดไข่ใส่เห็ดเผืองน้ำ นัวนัวพี่น้องเบิ่งปุ่นแต่แซ่บแห้งพี่น้อง จ้ะ เห็ดไข่กระดอกตุมตุมจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะดอกอ่อนๆจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากนี่ก็ ตูมเห็ดขอกไข่เห็ดไข่แกงหน่อไม้ จักว่าเห็ดเผึ่งจักว่าเห็ด เผาะ แซ่บปิดตะนายพี่น้อง นี่ก็สุกแล้วรวบรัดตัดตอนจ้ะพี่น้อง รวบรัดตัดตอนแกงหน่อไม้ผู้ใดก็สิแกงเป็นอยู่ดอกเนาะ นี่ก็สุกเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องยายทองก็จะใส่ผักชะอม กับผักอีตูลงไป เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ผักอีตูลงไป ก็คนแล้วก็ยกลงจ้ะพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บบ่ ตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บบ่ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะพี่น้อง ไผอยากมาเด้อมาเด้อหอมห่วยห่วยเลยจ้าหอมห่วยห่วยเลยมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ไผอยาก อยากจางนี่จักหน่อยพี่น้อง เห็ดผึ้งก็มีนี่ เห็ดผึ้ง ใส่เห็ดผึ้ง ใส่เห็ดผึ้ง เห็ดขอกไข่ใส่ไป แซ่บนัวพี่น้อง เนี่ย เห็ดขอกไข่ก็มีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยาก งั้นเราก็ใส่น้ำปลาหน่อย เอ้า หยอดไปพุ้นล่ะ เอ้ย แซ่บคักพี่น้อง หอมห่วยๆ เลย แกงใส่เห็ดเผาะ ใส่เห็ดทุกอย่าง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อ ไผอยาก เนี่ย ใส่ถ้วยเลยพี่น้อง เราก็จะตักใส่ถ้วย พี่น้อง นี่เลย สดฮ้อนๆ พี่น้อง เนี่ย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดผึ้งด้วยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผอยาก เห็ด เนี่ย เอ้ย หอมห่วยห่วย แกงใส่เยื่อนำมันนะ เยื่อนางพี่น้อง โอ้ย หอม แล้วเบิ่งแกง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายทองจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ น่ากินทั้งนั้นเลย มาเด้อพี่น้อง มากินแกงเห็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ ไผอยาก แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ไปละพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายทอง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย